สวัสดีครับ ผมชาญชัย แสวงศักดิ์ ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมกฎหมายมหาชนเพื่อพัฒนานิติรัฐ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ ตอนนี้ผมจะนำเสนอหลักสูตรอบรม เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล การดำเนินการทางวินัยและความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ หลักสูตรนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ส่วนเรื่องความรับผิดทางละเมิดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผู้ปฏิบัติงานภาครัฐเนี่ย ต้องเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ ก็เนื้อหาของหลักสูตรนี้เนี่ยเราจะ มีเรื่องของการอธิบายว่าผู้บังคับบัญชานั้นในการบริหารงานบุคคลท่านต้องคำนึงถึงข้อกฎหมายใดบ้าง ผู้ใต้บังคับบัญชาก็ต้องรู้ว่าตนมีสิทธิหน้าที่อย่างไรนะครับ คดีที่ขึ้นสู่ศาลปกครองเนี่ยเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลเนี่ยการแต่งตั้งโยกย้ายการเลื่อนขั้นเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งเนี่ยนะครับมีปริมาณมากครับแล้วก็พบว่าส่วนหนึ่งมีสาเหตุมาจากการที่สองฝ่ายเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจทางกฎหมายไม่ตรงกันนะครับการมีความรู้ในเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้บริหารงานและผู้ปฏิบัติงานภาครัฐ ส่วนการดำเนินการทางวินัยก็เช่นเดียวกันนะครับมีกรณีที่ ผู้ที่เป็นผู้ใต้บัญชา ถูกร้องเรียนกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยผู้บังคับบัญชาก็ต้องดำเนินการทางวินัยนะครับมีทั้งที่ดำเนินการทางวินัยไปโดยที่ไม่ถูกต้องตามขั้นตอนวิธีการที่กฎหมายกำหนด ผมเคยพิจารณาคดีหลายคดีนะครับที่ตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยทำผิดทางวินัยจริง แต่ว่าฝ่ายวินัยฝ่ายผู้บังคับบัญชาเนี่ยทำไม่ถูกต้องตามขั้นตอนก็นำไปสู่การที่คำสั่งลงโทษทางวินัยเนี่ยถูกนำไปฟ้องคดีต่อศาลปกครองนะครับแล้วก็โต้แย้งว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่าผิดขั้นตอนผิดวิธีการนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดปัญหาโดยไม่จำเป็น ถ้าหากว่ามีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องจะหลีกเลี่ยงหรือจะลดทอนปัญหาที่ถูกฟ้องคดีแล้วก็แพ้คดีนะครับส่วนเรื่องความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เนี่ย เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเนี่ย ท่านอาจจะไปกระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกนะเช่นว่าไปขับขี่รถยนต์ไปตรวจราชการไปเฉี่ยวชนประชาชนหรือว่าในการที่ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเนี่ยนะครับท่านอาจจะมีการทำความเสียหายให้แก่ทรัพย์สินของทางราชการนะครับมีความเสียหายทรัพย์สินสูญหาย ที่สูญหายบ่อยในทางปฏิบัติเนี่ยคือเงินนะ มีเจ้าหน้าที่การเงินยักยอกเงิน ผู้บังคับบัญชาใกล้ชิดไว้วางใจไม่เคยตรวจสอบ นะฮะนานวันมาตรวจพบว่าเงินหายไปเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยนะครับชีวิตเปลี่ยนนะครับผู้บริหารเนี่ยผมรู้จักบางท่านเนี่ยเป็นแพทย์เป็นคนที่ไม่ได้เป็นนักกฎหมายนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นนักบัญชี เวลาเจ้าหน้าที่การเงินซึ่งเป็นผู้ใต้บัญชาของท่านยักยอกเงินเนี่ย ท่านจะแก้ตัวยากนะครับดังนั้นก็จะจำเป็นที่ต้องรู้นะครับว่ากฎหมายเขากำหนดเอาไว้อย่างไรนะครับซึ่งผมคิดว่าหากว่าผู้ที่ได้รับรู้รับฟังแล้วเนี่ยนะครับติดตามสนใจนะ ท่านจะได้ไม่ต้องประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ หลักสูตรนี้เราจะเริ่ม ตอน กลางหรือปลายเดือนมีนาคมนะครับก็จะมีวิทยากรจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจากกรมบัญชีกลางจากตุลาการศาลปกครองที่เป็นคนพิจารณาพิพากษาคดีประเภทนี้โดยตรงนะก็จะได้มาสะท้อนให้ผู้เข้าอบรมเนี่ยฟังว่าที่ถูกที่ต้องเนี่ยควรเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีแนวความวินิจฉัยที่อาจจะใช้เป็นหลักปฏิบัติได้ที่น่าสนใจก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยถูกร้องเรียนกล่าวหาต่อคณะกรรมการปปชนะครับแล้วก็ถูกไต่สวนชี้มูลความผิดนะคนที่ถูกสั่งลงโทษทางวินัยจากการถูกชี้มูลความผิดจากกรรมการปปชเนี่ยจำนวนหนึ่งไม่รู้กฎหมายก็ไม่ได้โต้แย้งคัดค้านนะครับจำนวนหนึ่งรู้กฎหมายนำมาฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ศาลปกครองก็ตั้งขึ้นมาเพื่ออำนวยความยุติธรรมทางปกครองนะครับ เรามีแนวคำวินิจฉัยที่จะให้ความเป็นธรรมแก่เจ้าหน้าที่นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าข้อควรรู้ข้อควรปฏิบัติเวลาถูกดำเนินการทางวินัยถูกชี้มูลความผิดแล้วถูกลงโทษทางวินัย กรณีใดเนี่ยที่มาฟ้องศาลปกครองและศาลปกครองมีแนวคำวินิจฉัยอย่างไรนะครับแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองในเรื่องพวกนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ตรงกับความเห็นของคณะกรรมการปปชแต่สำหรับคนที่โดนเนี่ยผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับมีหลายกรณีที่มาฟ้องคดีแล้วศาลปกครองก็ให้ความเป็นธรรมนะครับถ้าศาลปกครองตรวจสอบแล้วเห็นว่าคนที่ถูกสั่งลงโทษทางวินัยคนที่ถูกสั่งให้รับผิดทางละเมิดเนี่ยสมควรแล้วก็จะยกฟ้องแต่ถ้าเห็นว่าโทษหนักไปหรือว่าการดำเนินการไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะเพิกถอนตรงนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์โดยตรงเลยนะครับก็เชิญชวนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่สนใจได้ติดตามอบรมในหลักสูตรนี้เชื่อผมนะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ